สบายดีกะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันอีกแล้วกับซองใหม่ซองบ่าวต้นบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาฮอดตอนนี้กะทางสร้างเพิ่นทีมงานสร้างรถเนาะกำลังขุดขุมอยู่โอ้สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งก่อนแดดฮ้อนได้มื้อนี้โอ้สร้างเพิ่นกำลังขุดขุมใกล้สิแล้วแล้วพอจังใดเนาะเดี๋ยวสิพาไปเลาะไปเบิ่งนํกัน ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแน่เด้อทางช่องใหม่ ช่องบ่าวต้นบ้านเฮาชื่อช่องเนาะแต่ว่าทาง ไอ้สาวบุญนี่แหละสิเป็นคนถ่ายเองพี่น้องเอ้ยเพียงแต่ใส่ชื่อช่องเป็นชื่อของลูกเนาะอ่ะจังใดก็ฝากติดตามกันแน่ สบายดีล่ะ
โดยสบายดี
โดยสบายดีใส่แว่นก่อนมันแดด พอเดียวไปข้างนอกมันห่มเนี่ยจังหน่อย
โดยแต่หัวยังร้อนคือเก่า
ฮะ <laughs> หัวก็บ่ฮ้อนดอกแม่บุญมีหมวกใหญ่อยู่ แม่บุญต้องใส่หมวกเด้แม่บุญออกนอกบ่ใส่บ่ได้แล้วฮ้อนแดด จังได๋สิวินหัวฮะ มันยังห่อยังอันนี้
ข้าวก่ำเบิดแล้ว
ข้าวกำ จะกินข้าวแล้ว อยากบ่คันอยากนี่เด้อนี่แม่บุญซื้อมาไว้เห็นบ่ บังข้าวหลาม น้องอยากบังข้าวหลามก็อยู่นี่ข้าวกำก็อยู่นี่ อยากเลยกินเนาะเด้อจะในโรคกระเพาะสิถามหาได้
โดย
โรคกระเพาะถามหาได้อยู่ยากได้บัดนี้ พี่เปลกบองก็ยังคือเก่าสงสัยสิ้นเดือนนี้สิเบิด เด้ ที่เธอ
บ่เบิดมื้ออื่นมื้อฮื้อก็เบิดแล้วเรากำหนดให้
มันบ่มีผู้กินน้ำก่อนสิบ่เบิด <laughs> แม่บุญกินคนเดียวเด้ โอ้ ที่เธอนี่อันนี้เอาเมื่อเด้อสอนไส้เด้อ เอาเมื่อให้แม่ตู้ และ มื้ออื่น ให้เพิ่นหาฝ่ายเด้ออีหล่ะอย่าลืมบอกเด้อ
โดยฝ้ายแบบ
เป็นฝ่ายมามัด แม่เพิ่น
มีแล้วแต่ว่าเพิ่นไปสูดรดน้ำเดะเพิ่นซื้อมา
อ๋อ
แล้วเพิ่นสูดให้เลย
ต้องให้เพิ่นแล้วก็ยอดกล้วยยอดอ้อยบอกเราออกมาแต่เช้าเด้อให้เพิ่นมาก่อนสร้างและให้เพิ่นมาใหญ่อันนี้กับพ่อตู้ก็ให้เพิ่นมา
โดย
เด้อให้เพิ่นย้ายเพิ่นรู้จักอยู่ดอกวิธีของเพิ่นนั่นแหละ
โดย โดย
แม่บุญก็สิมาแต่เช้าอยู่แต่ว่าเฮาต้องมาก่อนสร้าง เนาะ
โดย
เฮาต้องมาก่อนสร้าง คันเฮามาน้ำหลังสร้างเลยตั้งเทื่อเพิ่นอยากย่อแล้ว เฮาก็ต้องมา แต่ว่า น้ำนี่คันมันยังก็ เฮาก็บ่เอาเมื่อเดี๋ยว มันจังบ่นักรถเฮาเดี๋ยวแม่บุญสิเอาไปฝากพุ่นก็ได้ ไว้นี่เฮาก็ย้านแน่เนาะปะไว้นี่ ถือเมื่อมื้อเช้าเฮาก็ถือมาแหละคันว่ามีกระถางใหญ่นะ มื้ออื่น ใส่รถล้อประตูมาเด้อ
มีกะพุยบ่
กระพุยมันหัวแห้งวะ พุยเล็กคืออย่าง
กะพุยเหล็ก
มันหัวใหญ่บ่
เอ้าแบบมันเป็นปล่องน้อยๆ
เอาปองง่ายๆแบบมันซึมๆนะ
โดย
บ่
โดย
อ๋อ มันคือบ่ได้ฮู้ใหญ่แต่ว่ามันซึมออกซื่อ
โดย
มันสิเบิดไวแต่ว่าเนาะ เดี๋ยวแม่บุญไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นขุดอันนั้นก่อนเด้อคราวเดียว
โดย
ไปเจ้าบ่ไปนะแม่บุญบ่มาเบิ่งดูความฝันที่เป็นจริงได้นี่ ป้าเด้อโอ้
พุทธพุ่นบ่ได้ซุ่มเนาะ
โอ้เป็นจังใดเด้ทางสร้างเนาะกินข้าวกินน้ำแล <laughs> โอ้ตัว โอ้ทางไอ้รถเราขุดลงเทื่อละหน่อยแล้วอะ ถ้ามันโอ้ก็อ่อนเนาะขี้ดินอันนี้ โอ้
มันชุ่ม
อ่อนกว่าฮอดขี้ดินน้ำให้หน้าอีก เฮ้ทางอันพี่ก็ได้ เรียบร้อยโอ้ เบิ่งดูอีล่ะ ป้าลงนั่งเบิ่งดู <laughs> สิลงอีดีแล้วบัดนี้
พอดีเลย
<laughs> คักอีหลีอันนี้
ถ้านั่งลงนี่พอดีจ้ำ
ระวังได้เสียบอยู่ใกล้เสียมจกเพิ่นได้สิร้อนใส่หัวหั่น พี่โอ้แล้วบ่แล้วทางนี้ เป็นจังได๋อีหล่ะดีใจบ่
โดยดีใจ
ดีใจ อย่าลืมได้บัตร นั่นนี่ ซ้อมร้องเพลงไว้เด้อ โอ้ย่างนะพี่บัดนี้
ขึ้นเฮือนไหนติ
ซ้อมไว้ร้องเพลงแล้วเนาะขึ้นเฮือนใหม่ <laughs> ว้าพี่เพิ่นขุดคักอีหลีอันนี้ โอ้ละเอียดแบบ งามเลยละเอียดเลยอันนี้ ว้าเด้อพี่คือบ่ถือหมวกหมวกแม่บุญน้ำหันฮ้อนแดดเด้ลูกจังได๋บ่สบายเด้เห็นว่ามีผมปกหัวก็ฮ้อนอยู่เด้ เห็นว่ามีผมก็มันฮ้อนคือกัน โอ้ โอ้ซับหยังน่ะซับทอนคำบ่ <laughs> โอ้ตอนไม้ขยุง โอ้ พุ่น ระวังเสียมจกอันหักเด้อถอนไม้ขยุง แม่นพี่ เพิ่นเฮ็ดขุมคักอีหลีอันนี้ เบิ่งได้จักขุมได้1 2 3 4 5 6 7 8 9แหละว่าเหลืออยู่4ต้น5ต้น6ต้น เหลืออยู่6ต้นนับเด้อเจ้านับคิวอะ
สองสี่หกแปด 10 11
<laughs> ได้11บ่ เอาเพิ่นทันได้แล้วเลยฮะ เอาเบิ่งดูแม่บุญเบิ่งนี่ยัง5ต้น
อ๋อแม่น
บ่ทันได้ขุด
แม่นหาท่านได้ขุดนะ
แปด
ไปนับมันว่า11
10
12
สี่
<laughs>
ยังสี่ต้นเอ้ย
เห็นบ่ ฮะไปยังเอาเบิ่งยังจักต้นนับมันคิ้วได้
โตบ่ทันขุดยังสี่
ตัวท่านได้ขุดนี่ยัง4ตัวนี้เว้ยเพิ่นกำลังเริ่มนี่นะ ได้บิ่งเดียวนึง นี่ โอ้ ขี้ดินมีแต่อันอ่อนๆบ่มีขี้ดินแห่อีก ขุดนานพักเด้สิคักเนาะไม้เนาะ
โดย
ว่านพักนี่งามบ่ได้เว้านี่ งามบ่ได้เว้า มันแดดอ่อนแล้วจังเอาคาดมากวดขี้เหงื่อเด้อล่ะเด้อคาดเฮาอยู่นี่อยู่เด้อ
โดย
กวดขี้เหงื่อจูดให้มันเป็นเดินเฮานี่แหละ ผู้ไม้น้อยหลายซ้ำเฮากวดไว้แล้วก็เอาไฟมาจูดใช้
โดย
พวกหมวกแม่บุญผู้ถือเด้อบ่ถือแล้วจะไหน เลือดน้ำลาวแตกเด้
ฮะ
เลือดหลัง
หลัง
<laughs> เคยอยู่บ่ นี่ต้องถือหมวกอย่างนี้มันสิฮ้อน เพิ่นเฮ็ด ขุมเพิ่นนี่ก็เฮ็ดแบบเสียนง่ายแล้วนะ โอ้คักอีหลี โอ้ พี่ทางนี้เพิ่น พากินแบบกินหากไม้เน่าเนาะ เอากินขี้ดินเน่า ตัวนี้แห้งอ่อนคักอันนี้มีฮอดน้ำ ปกเฮือนใส่น้ำสิบ่ออกบ่สิบ่ให้รถ <laughs> โอ้ผู้ขี้ดินอ่อนอีหลี คักๆๆเนาะ โอ้ พี่ทางพี่ก็สำเร็จเบิดแล้วหุบนี่ยังแต่ตัวนี้ป้ากินแบบได้ไหม
บ่แม่นจะไม่มีคนมาขุดคุ้มกิน
ฮะ <laughs> น้องไม้มากินขึ้นกินไม่เน่าอีหล่ะ กินไม่เน่า โอ้โหโต คักอีหลี
คุ้มนี่แหละหอม
ฮะ ฮะ
หอม
มันหักมันดินเน่าเด้ แม่น โอ้ ใครอยู่แดดก็มีลมเนาะ แดดบ่สงัดปานใด โอ้ เป็นเฮ็ดนี่เฮ็ดแบบละเอียดเลยทางอันนี้เว้ย โอ้ผู้งามเด้เพิ่นเฮ็ดคุม มักเลาะของพี่ก่อน
หาขุดพอดีเลย
เบิ่งดูเสียบจกเจ้าเพิ่นเจ้าว่าจักอันนี่ล่ะ ห้าคนห้าอันบ่จัก
ฮัก
ฮะด้ามฮัก ส่วนเพิ่นและด้ามฮักผู้
โอ้ก็หอมมีส่วน
โอ้ ระวังเด้อโอ้ล่ามชวนดาวฮัก เสียมจกเรามีอยู่3ดวง4ดวงผู้ใดเสียมจกเรา ทีมงานสั่งรถมีเสียมจก4อัน เพิ่น อันนี้ได้สร้างต้องมีอัน ครบทุกอย่างเนาะให้รถ <laughs>
มาเครื่องทำมาหากินนะ
เฮาต้องมีครบเนาะ สิมาเอาน้ำน้องไม้บ่มีแล้วน้องไม้มีส่วนเหียนอันเดียว <laughs> น้องไม้มีว่าส่วนมีอันเหียนอันเดียว
มีด้ามครับ
บ่มีด้ามซ้ำด้ามก็ค่าแคนนี่ เสียมซื้อก็ด้ามค่าศอกนี่น้องไม้ว่ะ คาดก็คาดด้ามจ๊อกด้ามมันจ่องเนี่ย ค่ะ คักคักคัก โอ้มันยังด้ามส่วนหักบ่ โอ้ยเนาะ สิเอาออกได้อยู่บ่
ได้อยู่ดี
มีแต่มันบ่ออกก็มีแต่จุดเด้เนาะเผาไฟเนาะ โอ้ โอ้ มันแบบว่าปูนโอบเด้ บ่ออกดอกคันบ่เผานี่ ล่ะเก็บขวดออกเด้อลูกหากระสอบแล้วเก็บขวดไว้ต่างหากเด้อ ผู้ทางน้อง ถมไว้บ่ไหนมันโกนนี่ล่ะเอ้ย วันนั้นมันโกนถือหมวกถือกุ๊บเด้อ มึงดูกกผักขี้เม็กลายแท้อันนี้ นี่นะ น้ำเสียมส่วนนี่มันสั่นนี่เฮ็ดใหม่ได้แล้ว เขาต้องเอาเสียมซื่อสับหางไม้ ด้ามเสียมส่วนมันสั่นแหละมันเฮ็ดยาก หมวกได้ไหม
บ่เป็นหยัง
นะแล้วว่าเฮาวินหัวว่าได้หั่น สีทนได้ แดดอ่อนกันก็ได้ อย่ากวดใกล้สร้างเพิ่นเด้อมันฮ้อนแดด สร้างเพิ่นสิควัน
ควันไปทางไหน
เฮาก็ควร สร้างเพิ่นก็ลงไม้ลงมือเนาะขุดขุมใกล้สิแล้วแล้วแหละคลิปนี้สิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุญขอบคุณไปทาง FC ทุกคนเนาะฝากติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่อง ใหม่เนาะแม่บุญมาบ้านเฮา กับลูกต้นนี่แหละบ่าวต้นบ้านเฮา จังใดก็เป็นกำลังใจให้แน่ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี